สีสัน แกงป่าไม่ใช่แกง แกงเพชรใช่ไหมนางเขาเรียกอะไรวะ <laughs> แกงเพชรแกงป่าเนี่ย มา ตักลาด ข้าวไหลไปนี่ ตักข้าวไปชดกูเด้อ เข้มข้นมาก นาย พากันมากินข้าวเด้อ ตักลาดเลยในแกงอยู่ในกระทะเนี่ย พวกคนงาน เราจะไปงานยาโมวันนี้ ยี่สิบสาม อืม <coughs> สะใจ เดี๋ยวตักใส่ถุงไว้หนึ่งเด้อ สักสองสามถุง เมื่อคืนนอนเร็ว นอนประมาณสามทุ่ม สามทุ่มตื่นเกือบเที่ยงคืน หิว นับเนี่ยจะลงมากินข้าวดีไหม <laughs> ฝืนใจนอน ตื่นตีสองอีก อร่อย อืม ใส่กะปิเป็น แทนแทนน้ำปลา ใส่น้ำปลาไปนิดเดียว จานข้าวไม่น่ากินหมดนะ แต่ว่ามดอ่ะ กินหมด อืม มะเขือกำลังกรอบ
ไม่ต้องสุกมากอร่อย
อืม
ร้อน
แค่ดุ้งๆไฟก็พอ พอละ <laughs>